ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาครั้งนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึง หรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ งานกิจกรรมนะครับ และงานกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นงานที่มีนะครับ ความสำคัญนะครับในระดับประเทศ นะครับ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนะครับไทยจีนครบ ห้าสิบ ปีนะครับ งานกิจกรรมนี้ก็คืองานสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะครับ หรือพระทันตธาตุนะครับ นะครับก็อัญเชิญมาจากวัดหลิงกวงเมืองปักกิ่งนะครับ หรือเมืองซีอานประเทศ นะฮะสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ โดยภาพรวมก่อนนะครับ ว่ากิจกรรมงานเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น นะครับโซนต่างๆถึงห้าโซนนะครับ เราก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบโดยรวมนะครับ นะฮะดูผู้คนที่มากมายนะครับ ทั้งทั้งที่ ในช่วงระยะเวลาที่ไปทำนะฮะไปทำคอนเทนต์งานนี้ นะครับ ถือว่า นะครับ อากาศร้อนนะครับ ก็มีร่มให้บริการนะครับ มีร่มให้บริการนะครับ นะครับ นะฮะ เมื่อเราดูภาพรวมแล้วเราก็ไปจุดเริ่มต้นนะฮะณจุดเริ่มต้นก็คือที่เขามีการเช็คอิน นะครับ ก็แสดงบัตรประชาชน นะครับ แล้วก็เดินผ่านเข้าไปตามจุดตามซุ้มที่มีการให้บริการนะครับ นะครับ ก็จะมีการให้บริการ ดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ ดอกไม้ธูปเทียน เอาไว้สำหรับสักการะบูชานะครับ นะครับ นะฮะ ภายในงานก็จัดกิจกรรมไว้เป็นห้าโซนนะครับ ในส่วนโซนที่สำคัญนะครับ ก็คือโซนที่สามนะ ก็คือการกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็กล่าวกันว่าพระบรมสารีริกธาตุนะฮะที่นะครับที่เป็นพระเขี้ยวแก้วนะครับ หรือทันตธาตุนะครับ นะพระเขี้ยวแก้วนะฮะขององค์พระสัมมาสัมพสัมพุทธเจ้านะครับ พระสักยมุนีพระมหาสมณโคดมนะครับ ก็ปรากฏนะฮะตามหลักฐานทางพระพระพุทธศาสนาพระพุทธประวัติ นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันสี่เล่มหรือสี่พระองค์นะครับ มีความงดงามบริสุทธิ์นะครับ พระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาบนนะครับ นะครับเบื้องขวาบนกล่าวกันว่าท้าวสักกะเทวราชอัญเชิญไปประดิษฐาน นะครับ ที่พระจุฬามณี เจดีย์นะครับ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับก็เป็นองค์นะองค์ที่โทนธนพราหมณ์ซ่อนไว้ในมวยผม นะครับ พระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาล่างนะฮะแต่เดิมประดิษฐานอยู่ที่เมือง กลิงคะนะครับ หรือกลิงครัตนะครับ ปัจจุบันนะครับประดิษฐานที่วัด พระเขี้ยวแก้วเมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกานะครับ พระเกี้ยว แก้วนะครับพระเขี้ยวแก้วเบื้อง ซ้ายบนนะครับเบื้องซ้ายบนก็คือองค์ที่เราได้นะได้นะครับ นะ อัญเชิญนะครับมาจากนะครับ วัดหลิงกวงเมืองปักกิ่ง นะครับประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในสององค์ที่อยู่ในนะครับที่อยู่ใน นะครับ โลกธาตุนี้นะครับ สำหรับพระเกี้ยวแก้วเบื้องซ้ายล่างนะครับประดิษฐานใน ภพนาคราชนะภพพญานาค นะครับ ดังนั้นในโลกธาตุนะฮะในโลกธาตุที่เป็นโลกมนุษย์เนี่ยนะฮะที่นะครับ ประดิษฐานก็จะมีอยู่เพียงสององค์สองพระองค์นะครับ นะฮะใน แล้วในการที่นำมาประดิษฐานที่ ประเทศไทยนะครับก็เนื่องจากนะฮะก็เป็นความสัมพันธ์ของรัฐบาลจีนนะครับและเป็นการเฉลิมฉลองพระชนมายุนะครับครบเจ็ดสิบสองพรรษาขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบ นะครับ นะฮะดังนั้นการจัดงานนะการจัดงานในครั้งนี้ก็ นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ห้าธันวาคมปีพุทธปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงวันศุกร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อย หกสิบแปดนะดังนั้นท่านใดนะอย่างเรายังมีเวลาอีกประมาณ สิบสี่ สิบห้า วันนะฮะ ในการที่เราจะได้เดินทางไปสักการะบูชา นะครับโดยเฉพาะนะครับในการที่สักการะบูชานะครับก็จะมีแจกนะครับมีแจก นะครับ บทสวดนะครับบทสวดบูชาพระบรมสารีริกธาตุ นะครับก็ประมาณว่าตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ กล่าวคำว่าพุทธสารีริกา อัคคาจีนรัฏฐาสมาหตา โลกมังคละสัมภูตาศิลสาตังนมามิหัง อิเจวะมันจันตนะมัสสเนยังนมัสสมาโนรัตนะตยังยังปุญญาภิสันทังวิปุลังอ ลักอสัตทังอรักทังตสานุภาเวนะ หัตตังกลายโยนะครับ ก็แปลความว่าพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นมงคลแก่ชาวโลกนำมาแล้วจากประเทศจีนข้าพเจ้าขอนมัสการพระสารีริกธาตุนั้นด้วยเสียงเกล้าเมื่อข้าพเจ้านมัสการพระรัตนตรัยที่ควรนมัสการ โดยส่วนเดียวเช่นนี้ขอขอข้าพเจ้าให้ ได้รับกองบุญอันไพบูลย์แล้วด้วยอานุภาพแห่งการนมัสการพระรัตนตรัยนั้น จงเป็นผู้ปราศจากอันตรายเถิดนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ เมื่อเราเดินดูกิจกรรมแล้วนะฮะในโซนต่างๆนะครับในการทำตามกฎข้อระเบียบข้อบังคับแล้วนะฮะ นะครับอานิสงส์ในการที่ได้ไปเวียนเทียนนะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับ ก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเป็นเรื่องราวครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ นะของชาวพุทธศาสนิกชนนะฮะหรือ นะครับ ชาวไทยนะฮะชาวไทยชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเป็นมงคลอันสูงสุดนะครับ ผมก็ได้ แนะนำกิจการให้ที่ยัง นะครับมีเวลาอีกครึ่งเดือนสิบห้าวันนะครับ ในการที่เราจะได้เดินล่องท่องไปนะครับ นะครับถือว่าเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจถือว่าเป็นการสะสมบารมีธรรมนะครับ ผมก็คงจะต้องขออนุญาตนะฮะตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบจะเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด ก็ขอให้ได้ติดตามกันไปอย่างกว้างขวางอย่างมีเชิงชั้น นะครับหรืออย่างมีลำดับนะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ